กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวของผอ.ก๊อฟนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วนะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับอยากให้เล่าเรื่องนี้นะครับนะก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับมาฟังกันเลยนะครับ ประวัติของนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วนะครับเกิดในครอบครัวที่นะครับมีฐานะค่อนข้างที่จะดีนะครับนะพ่อเป็นตำรวจแม่เป็นครูนะครับเรียนจบ การศึกษานะครับระดับปริญญาโทนะครับสาขาบริหารการศึกษานะครับตอนแรกนะครับเขาจบมานะครับเขาไปเป็นครูนะครับสอนระดับประถมนะครับนะอยู่ตามโรงเรียนประถมนะครับในจังหวัดลพบุรีนะครับนะสอนวิชาสุขศึกษาสอนวิชาพละศึกษานะครับหลังจากนั้นนะครับเขาได้สอบบรรจุนะครับเป็นผอ.นะครับนะแล้วนะครับไปสอนอยู่โรงเรียนนะครับโพชัยจังหวัดสิงห์บุรีสำหรับชีวิตครอบครัวนะครับของผอ.ก๊อฟนะครับผอ.ก๊อฟนะครับได้แต่งงานกับภรรยานะครับนะซึ่งนะครับเป็นครูเหมือนกันนะครับครอบครัวของภรรยาของผอ.ก๊อฟนะครับก็เป็นข้าราชการนะครับทหารนะดังนั้นนะครับตัวผอ.ก๊อฟเองนะครับค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์แบบนะครับในด้านหน้าที่การงานรวมถึงด้านครอบครัวนะครับนะแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับที่ขาดตกบกพร่อง แต่แล้วนะครับผอ.ก๊อฟก็ สร้างเรื่องสร้างราวนะครับนะก่อคดีสะเทือนขวัญนะครับเป็นที่จดจำของผู้คนในสังคม เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผอ.ก๊อฟนะครับแต่งตัวโดยชุดไอ้โม่งนะครับนะใส่หมวกไหมพรมนะครับนะ คลุมหัวใส่เสื้อแขนยาวนะครับนะ ใส่กางเกงนะครับลายพรางชุดทหารนะครับนะใส่รองเท้าผ้าใบนะหลังจากนั้นนะครับเขาได้นะครับ เข้าไปปล้นร้านทองในห้างโรบินสันจังหวัดลพบุรีนะแต่การปล้นครั้งนี้นะครับมันเป็นที่จดจำเพราะว่าผอ.ก๊อฟนะครับได้ยิงเปิดทางนะการปล้นโดยทั่วๆไปนะครับเวลาโจรไปปล้นร้านทองเมื่อไปถึงร้านทองเนี่ยนะครับถึงจะชักอาวุธออกมาถึงจะนะครับทำการนะครับปล้นนะแต่ว่าผอ.ก๊อฟนะครับนะเมื่อเดินเข้าไปในห้างนะครับนะผอ.ก๊อฟได้ใช้วิธียิงเปิดทางนะครับนะดอกแรกนะครับเขายิงรปภ.นะครับนะซึ่งเป็นรปภ.ที่ดูแลห้างนะครับนะยิงเสร็จแล้วนะครับปรากฏว่านะครับลูกกระสุนนะครับนะ ไปทะลุรปภนะครับไปโดนเด็กนะครับสองขวบซึ่งอยู่บริเวณนั้นนะครับนะรปภท่านนี้นะครับได้รับบาดเจ็บแต่เด็กสองขวบนะครับตายคาที่นะนี่คือดอกแรกของการก่อเหตุนี่คือดอกแรกของปฐมบทของการปล้นครั้งนี้หลังจากนั้นนะครับผู้คนในห้างก็เริ่มแตกตื่นนะครับผอ.ก๊อฟนะครับมุ่งหน้าไปที่ห้างทองนะครับห้างทองที่ชื่อว่า ออโรล่านะครับนะเขาได้เดินเข้าไปนะครับแล้วใช้อาวุธปืนนะครับยิงไปที่ลูกค้าสองคนนะลูกค้าสองคนนี้นะครับได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นนะครับผอ.ก๊อฟกระโดดขึ้นไปนะครับเหยียบที่ตู้ทองนะครับแล้วก็นะครับเอามือนะครับนะไปหยิบทองนะในขณะที่เขาหยิบทองอยู่นั้นเองนะครับเขาได้ใช้อาวุธปืนนะครับยิงพนักงานในร้านนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงสองคนนะครับนะ คนหนึ่งได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตนะนั่นเท่ากับว่าในร้านนี้นะครับเขาได้ยิงคนไปทั้งหมดสี่คนนะครับนะตายหนึ่งคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บสามคนเขาได้หยิบเอาทองในร้านไปประมาณเกือบสามสิบเส้นนะครับนะน้ำหนักรวมๆนะครับก็เกือบสามสิบบาทนะถ้าตีเป็นเงินในปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณนะครับหนึ่งล้านบาทมูลค่าของทรัพย์สินที่เขาได้ไปหลังจากเขาหยิบเอาทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้นะครับเดินออกจากร้านทองเพื่อทำการหลบหนี ในระหว่างที่เขาเดินออกจากร้านทองนะครับนะเพื่อทำการหลบหนีนะครับ ปรากฏว่านะครับมีรปภท่านหนึ่งนะครับไปล็อกประตูไว้ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับประตูตามห้างเนี่ยมันจะเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัติแต่ว่ารปภท่านนี้นะครับไปล็อกประตูไว้นะไปปิดระบบไว้นะครับนะผอ.ก๊อฟเกิดความไม่พอใจนะครับนะรปภท่านนี้นะครับพยายามวิ่งเข้าไปหลบหนีในร้านอาหารนะครับผอ.ก๊อฟนะครับตามไปยิงถึงร้านอาหารนะครับนะทำให้นะครับรปภท่านนี้เสียชีวิตเพิ่มไปอีกหนึ่งคนนะครับนะหลังจากนั้นนะครับผอ.ก๊อฟก็ใช้ไหล่เนี่ยกระแทกประตูนะครับแล้วประตูก็เปิดออกนะครับสุดท้ายท้ายสุดผอ.ก๊อฟนะครับก็ออกมานะครับขับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่นะครับหายไปนะสรุปเหตุการณ์ปล้นครั้งนี้นะครับเขาได้ฆ่าคนไปทั้งหมดสามคนนะครับนะแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่คนจนในที่สุดนะครับตำรวจก็สืบสาวราวเรื่องนะครับไปตามจับตัวผอ.ก๊อฟได้ตอนแรกนะครับตอนเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยเขามีการเชิญผอ.ก๊อฟนะครับมาสอบสวนนะ มาให้ปากคำนะครับนะแต่ว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอนะครับนะเขาก็เลยต้องปล่อยผอ.ก๊อฟกลับไปก่อนนะตอนแรกหลังจากผอ.ก๊อฟก่อเหตุเนี่ยนะครับผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยนะครับมุ่งปมไปที่การก่อเหตุของทหารนะครับเนื่องจากว่าลพบุรีเนี่ยนะครับเป็นเมืองแห่งค่ายทหารนะมีทหารเยอะนะครับนะเขาก็เลยสงสัยว่าเป็นการก่อเหตุของทหารจนแล้วจนรอดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็สืบสาวราวเรื่องนะครับนะจากกล้องวงจรปิดนะครับนะรวมถึงพฤติกรรมการก่อเหตุท่าทางการใช้อาวุธนะ จนในที่สุดนะครับมันมีคีย์แมนก็คือนะครับนะตำรวจเนี่ยไปได้ข้อมูลมาจากนะครับคนที่เล่นปืนคนหนึ่งนะเขาเป็นนักยิงปืนนะครับเขาให้ข้อมูลมาว่านะครับนะลักษณะการยิงปืนหรือว่าลักษณะของการใช้อาวุธแบบนี้นะครับนะเขาจำได้เลยว่าเป็นคนที่ชอบมายิงปืนที่สนามซ้อมยิงปืนนะตำรวจนะครับเขาขยายผลนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมาหลากหลายด้านนะครับแล้วคนนี้ก็ให้ข้อมูลมานะครับระบุตัวตนว่าเป็นผอ.ก๊อฟนะเขาจำท่าทางการใช้ปืนได้เขาจำท่าทางการยิงปืนได้เนื่องจากว่าผอ.ก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบยิงปืนนะครับไปซ้อมยิงปืนอยู่เป็นประจำนั่นก็คือหลักฐานอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตำรวจรวบรวมมานะครับนะรวมถึงนะครับเส้นทางการหลบหนีนะครับรถที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งมันไปตรงกับผอ.ก๊อฟนะครับนะดังนั้นนะครับเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบแล้วนะครับเขาถึงได้ไปจับตัวผอ.ก๊อฟรอบที่สองนะรอบแรกเอามาสอบสวนนะครับผอ.ก๊อฟก็ให้การปฏิเสธนะเขาปล่อยตัวกลับไปนะครับทางตำรวจเนี่ยก็มีการออกข่าวลวงว่าคนร้ายรายนี้นะครับอาจจะหลบหนีออกไปต่างประเทศแล้วนะเพื่อที่จะไม่ให้ผอ.ก๊อฟเนี่ยนะครับไหวตัวทันนะเนื่องจากว่ามีการนำผอ.ก๊อฟมาสอบสวนรอบหนึ่งแล้วนะครับนะถ้าบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับเตรียมจับกุมผอ.ก๊อฟอาจจะไหวตัวทันนะครับทำการหลบหนีนะครับหรือว่านะครับหายไปนะเนื่องจากว่าผอ.ก๊อฟทางบ้านค่อนข้างมีฐานะนะครับเขาก็ปล่อยผอ.ก๊อฟไปทำงานปกตินะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปตามจับนะครับผอ.ก๊อฟทีหลังนะจนในที่สุดนะครับผอ.ก๊อฟก็จำนนต่อพยานหลักฐานนะเขาก็นำผอ.ก๊อฟนะครับมาคุมตัวไว้ที่นะครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับนะปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลังจากก่อเหตุได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับทางศาลชั้นต้นนะครับนะตัดสินประหารชีวิตผอ.ก๊อฟนะหลังจากนั้นนะครับผอ.ก๊อฟก็ได้ทำการยื่นอุทธรณ์นะโดยในการยื่นอุทธรณ์ครั้งนี้นะครับผอ.ก๊อฟได้นะครับต่อสู้คดีนะครับโดยระบุว่านะครับตัวเองได้มีการเยียวยาเหยื่อนะเนื่องจากว่าทางบ้านของผอ.ก๊อฟนะครับค่อนข้างที่จะมีฐานะเขาก็มีการจ่ายเงินชดเชยนะครับนะ จ่ายเงินชดใช้นะครับให้กับผู้เสียหายนะครับนะที่ตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็นำนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับขึ้นไปแถลงกับศาลนะขึ้นไปต่อสู้คดีนะครับนะเพื่อที่จะให้ศาลลดหย่อนผ่อนโทษนะรวมถึงนะครับได้อ้างถึงคุณงามความดีนะครับที่เขาเคยเป็นนะครับครูสอนนะครับในโรงเรียนประถมนะครับเป็นครูสอนพละเป็นครูสอนศึกษาศึกษานะครับก่อนที่จะมาสอบบรรจุนะครับเป็นผอ.ในโรงเรียนโพชัยนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับศาลเขามองว่านะครับนะผอ.ก๊อฟก่อเหตุนะครับนะโดยการกระทำนะครับเป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดนะครับผิดวิสัยของการ ชิงทรัพย์ผิดวิสัยของการปล้นทั่วๆไปนะเพราะว่าผอ.ก๊อฟนะครับได้ยิงคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชิงทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กนะหรือแม้แต่ลูกค้าที่อยู่ในร้านนะครับซึ่งคนเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้ขัดขวางการกระทำของผอ.ก๊อฟนะครับดังนั้นนะครับการที่ผอ.ก๊อฟเนี่ยนะครับไปยิงคนเหล่านี้ตายนะครับโดยใช่เหตุนะมันก็เลยทำให้นะครับศาลท่านมองว่านะครับพฤติกรรมของผอ.ก๊อฟเนี่ยนะครับมีความเหี้ยมโหดผิดมนุษย์มนาดังนั้นนะครับศาลอุทธรณ์นะครับจึงตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นนั่นก็คือนะครับประหารชีวิตผอ.ก๊อฟนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับนะนั่นเท่ากับว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับผอ.ก๊อฟนะครับมีโทษประหารชีวิตอยู่ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวผอ.ก๊อฟเนี่ยจะต่อสู้คดีที่ศาลฎีกาต่อหรือไม่หรือผอ.ก๊อฟจะยุตินะครับคดีไว้ที่ศาลอุทธรณ์นะครับแล้วเขียนคำร้องยื่นถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเรื่องราวเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถรับรู้ได้นะครับมันเป็นเรื่องภายในของผู้คนที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับเราจะรู้อีกทีนะครับก็ต่อเมื่อนะครับมีคำตัดสินจากศาลฎีกานะ นักข่าวประจำศาลก็จะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดลงในโซเชียลแต่ถ้าตัวผอ.ก๊อฟนะครับยุตินะครับการต่อสู้คดีไว้ที่ศาลอุทธรณ์แล้วเลือกที่จะไปนะครับเขียนคำร้องนะครับยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับเพื่อที่จะนะครับได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษอันนี้เราไม่รู้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในเรือนจำที่เขาจัดการกันเองนะครับนะดังนั้นนะครับปัจจุบันนี้เราพอสรุปได้ว่าตัวผอ.ก๊อฟนะครับมีโทษประหารชีวิตคาอยู่นะถ้าสมมุติว่าผอ.ก๊อฟนะครับยื่นต่อสู้นะครับในศาลฎีกานะครับนะก็น่าจะตัดสินนะครับในช่วงของนะครับปลายปีนี้นะจะใช้ระยะเวลาประมาณนะครับนะหนึ่งปีนะในการตัดสินนะครับศาลฎีกานะแต่ถ้าผอ.ก๊อฟนะครับเลือกที่จะยุติไว้ที่นะครับศาลอุทธรณ์แล้วเลือกที่จะเขียนคำร้องยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษอันนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยเว้นแต่ว่าการยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษของผอ.ก๊อฟไม่ได้รับการพิจารณาแล้วผอ.ก๊อฟถูกประหารชีวิตวันนั้นเราถึงจะรู้ข่าวนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของผอ.ก๊อฟนะครับนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้วนะครับผอ.อนาคตไกลนะครับที่ดับอนาคตตัวเองโดยการชิงทองนะครับนะเขาทำให้นะครับคนสามคนต้องเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอีกสี่คนนะครับนะเส้นทางการต่อสู้นะครับคดีของผอ.นะครับจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะครับเราต้องมาติดตามนะครับนะแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าชายผู้นี้นะครับจะได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาก่อขึ้นหรือไม่นะเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาถ่ายทอดนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายนะครับจากใจจริงช่อง Hello Test ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม